สวัสดีครับพี่ Quantum นะครับวันนี้มาสอนการใช้ตัวโปรแกรม Autocad นะครับในการสร้าง part นะครับ อันนี้เป็นการวาดภาพ Isometric นะครับ ข้อนี้ โจทย์ให้วาด ทั้งภาพฉายแล้วก็ วาดเป็นเขียนภาพ Isometric นะครับแต่ วิดีโอนี้จะสอนเฉพาะเขียนแบบ Isometric โดยอันนี้เป็นหน่วยเมตริกนะครับ หรือว่าที่ใช้กันก็คือมิลลิเมตรนั่นเอง โดยกำหนด 1 ช่องนะครับ เท่ากับ 5 มิลลิเมตร งั้นก็ เปิดตัว Autocad ขึ้นมานะครับ เลือก template อันนี้เป็น template ที่พี่ทำไว้แล้วนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ก็มาสร้างครับ โดยไปที่โมเดล ก็อ่านแบบ โดย คร่าวๆนะครับแต่เรา อาจจะเริ่มวาดโดยนับกล่องก่อนก็ได้นะครับ ว่ามันเท่าไหร่บ้าง เอาเฉพาะตรงนี้ เดี๋ยวขอ ปรับความหนาของเส้นหน่อย ตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 4 ช่องนะครับ คูณ 5 ที่คูณ 5 เพราะว่า 1 ช่องเท่ากับ 5 มิลลิเมตรนะครับ 5 4 20 ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อีกต่ออีก 1 2 3 4 ตรงนี้ก็ 20 นะครับ พยายามนับทวนนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาด 1 2 3 4 โอเค 1 2 3 4 ต่อไปความสูงนะครับ ตรงนี้ 2 ช่องก็คือ 5 2 10 นะครับ ตรงนี้ 1 ช่องก็คือ 5 นั่นเอง ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ 1 ช่อง 1 ช่อง 5 นี้ 2 ช่องก็คือ 10 นะ ตรงนี้ นะ ต่างไงอีกตรงนี้นะครับ ความสูงทั้งหมดก็คือ 3 ช่องก็คือ 15 อันนี้พี่ใช้เมาส์เขียนจะดูไม่สวยหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับ พวกตรงนี้ระยะ อาจจะเป็นระยะจุดศูนย์กลางวงกลมก็ได้นะครับ โดยนะครับ เราดูที่ตรงนี้ ตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นเหมือนวงกลมนะครับ โดยจุดศูนย์กลาง มันก็ต้องอยู่กึ่งกลางของระยะพวกนี้ เราเห็นว่า เรานับเฉพาะไอ้ช่องว่างตรงนี้นะครับ ครึ่งช่องนะครับ อันนี้ 1 ช่องก็เป็น 1 ช่องครึ่งและ 2 ช่องครึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็คือ รวมเป็น 3 ช่องนะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือ 1 ช่องครึ่งนั่นเอง แสดงว่า เราก็วัดจากจุดนี้หรือนับจากจุดนี้ไป1ช่องครึ่ง ครึ่งหนึ่ง1ช่องแสดงว่าจุดศูนย์กลางมันอยู่ตรงนี้นะครับ จุดศูนย์กลางของ ตัว วงกลมไอ้ตัวครึ่งวงกลมตรงนี้นั่นเอง นะครับ1ช่องครึ่งเดี๋ยวลองนับทั้งหมด1จากจุดแดงนะครับไปยันขอบใดขอบหนึ่งเพราะมันอยู่ ระยะเท่ากันอยู่ละ1 2 3 4 4ก็คือ20ก็คือไอ้ครึ่งหนึ่งตรงนี้นั่นเอง โอเคไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย20แต่ตรงนี้ รัศมีมันเนี่ยตรงเนี้ย แค่ช่องครึ่งนะ 1.5 ช่องก็คือ เราไม่ต้องคูณก็ได้เรานับ1ช่องก็คือ5อีกครึ่งช่องก็คือ 2.5 รวมเป็น 7.5 นั่นเองนะครับตรงนี้ ระยะรัศมีวงกลมนะ โอเค ตัวอื่นน่าจะ ค่อยๆวาดได้ นะครับ วิธีเริ่มต้นเนี่ยเราก็วาดได้หลายแบบ เราจะสร้างกล่องขึ้นมา แบบนี้ก็ได้ หรือ เราจะวาดไปเลยก็ได้นะครับ โดยไม่ต้องวาดกล่องก็คือขึ้นจากจุดไหนจุดหนึ่งไปก่อนเลยก็ได้ ขอลดขนาดลง จะเล็กหน่อยนะครับ นี้ โอเค อาจจะไม่เห็นเดี๋ยวสักครู่นะครับ เปิด PowerPoint ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค นี่น่าจะซูมได้ ดีกว่านะครับ โอเค ตัวโปรแกรมนะครับ ที่อยากให้จำก็คือ ตัวชื่อคำสั่งตรงนี้นะครับ โดยตรงนี้ก็คือ grid นะครับ ดูคีย์ลัดมันก็คือ F7 งั้นเดี๋ยวเวลา บอกใน วิดีโอนี้พี่พยายามจะบอกคีย์ลัดมานะครับ ก็คือพูดถึง grid ก็จำไว้ว่าตรงนี้นะครับ grid ตรงนี้คือ snap ที่ใช้หลักๆนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้ต้องเปิดอยู่แล้วนะครับ ตัว Ortho Mode ก็คือ F8 นะครับ Ortho Mode แล้วก็ตัวนี้นะครับ IsoDraft แต่อันนี้ต้องเปิดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ที่ต้องเปิดนะครับ ที่เราจะกดคีย์ลัดกันนะครับ O snap อันนี้ชื่อว่า O snap เนาะอ่านตามชื่อ คีย์ลัดของมันก็คือกด F3 เนี่ยลองกด F3 เห็นไหมไฟมันจะติด กด F3 อีกทีไฟมันก็ จะดับลงนะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้ Ortho Mode ก็คือกด F8 นี่ไฟมันก็ขึ้นมา พยายามกดคีย์ลัดนะครับ F3 F8 ตัวนี้คือ F7 F8 F9 พวกเนี้ยนะครับ โอเค อันดับแรกที่อยากจะ ใช้ ตัว grid นะครับ จะง่ายหน่อย โดย พี่ก็จะเซตเลยว่า ตัว grid เนี่ย อันนี้ดูนะครับ ตัว grid on พี่ก็ปรับไว้เท่ากับ 5 ตรงนี้ก็คือ 5 นะครับ ตรงนี้ เมาส์นะครับว่า snap คือการขยับเมาส์ 1 ครั้งเนี่ยมันจะขยับไปเท่าไหร่ เราก็ขยับไว้ 5 เหมือนกันก็ได้ หรือจะละเอียดหน่อยว่า 2.5 ตรงนี้ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ลองเอา 5 ไปก่อนนะครับได้แล้วกดโอเคงั้นเปิดใช้นะครับตัว grid ตัวนี้ snap ก็เปิดใช้ ก็คือ F7 F9 นะครับจำไว้นะครับ แล้วก็เราเปลี่ยนโหมดเป็น IsoDraft ตรงนี้นะครับ ตัว layer เรามีแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มต้นพี่ขีดเส้นนี้ก่อนเลย เนี่ยที่ไป 20 เนี่ย พี่ก็ใช้เส้นจริงนะ เปิด line weight ด้วยนะครับ จะได้เป็นสีเข้ม อันนี้ ถ้า กดใช้คำสั่ง line แล้วดูที่ Command Windows นะครับ ถ้ามันยังไม่ใช้ตัว snap ไม่ได้ ก็ลองซูมเข้าไปครับ ซูมเข้าไปมันจะติด snap ก็คือขยับ 1 ครั้งเนี่ย มันก็จะเท่ากับ ระยะ snap เราเซตไว้ 5 ถูกไหมตรงนี้ นะครับ เราเซตไว้ 5 เพราะฉะนั้นเวลาขยับเมาส์ 1 ครั้งมันก็ขยับไป 5 นั่นเอง ตัว grid ช่องตารางก็คือ 5 เท่ากันตามที่เราเซตนะครับ เราบอกว่าช่องมันเท่ากับ 5 โอเค งั้นสมมติเริ่มคลิกซ้ายนะครับ 1 ครั้งลากเมาส์มา ใครไม่เป็นอย่างนี้ กด F5 นะครับ กด F5 อันนี้พี่อยากให้เปิดไฟตรงนี้ Ortho Mode ก็คือกด F8 ให้ไฟมันติด เพราะอะไร อันนี้จะเห็นว่ามันขยับได้ฟรีเลย แต่ถ้ากด F8 หรือว่าเปิดใช้ตัวนี้ Ortho Mode จะเห็นว่ามันจะล็อกไปตามนี้ มันจะง่ายนะครับ จะใช้ง่าย ถ้าใครไม่ตามนี้กด F5 ครับ กด F5 มันก็จะไปอีกแนวหนึ่ง กด F5 อีกนี่ก็จะไปอีกแนวหนึ่ง F5 อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเอามุมนี้ก็คือไป 20 เห็นว่ามันมีตัวเลขขึ้นว่าเท่ากับ 20 เราสามารถคลิกได้เลยนะครับ นี่อันนี้ข้อดีของการที่เราใช้ตัว snap กับ grid นะครับจะทำให้เราใช้ง่ายขึ้น จากนั้นตรงนี้นะครับ มันเข้าไปช่องหนึ่งก็คือ5ครับ พี่ก็กด F5 นี่ให้มันไปตามแนวนี้ เห็นไหมมันจะขึ้นมาให้เลยว่า 5 นะครับ เราก็คลิกได้เลยตรงนี้ แล้วก็ มาทางนี้เท่าไหร่อีก 20เนี่ยเราก็ดู เห็นนะตัวเลขมันจะขึ้นนะครับที่จอ ตรง command ตรงนี้ถ้าตัวเลขเห็นว่าตรง เลข 20 ถ้าใครไม่ขึ้นต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นว่าถ้าปิดเนี่ยมันจะไม่ขึ้น ถ้าเปิดจะขึ้นให้ว่าเราขยับไปเท่าไหร่ 20 ก็คลิกนะครับ อาจจะทำระยะสูงขึ้นหน่อยเพื่อที่จะได้เห็นมิติที่มากขึ้น สูงก็คือ 15 นะครับตามแบบ แล้วก็พอได้ 15 ก็คลิกนะครับ นี่เราจะไปข้างหลังต่ออีกก็ได้ก็คือ 2 ช่องก็คือ 10 ก็คลิกนะครับ เดี๋ยวลงมา 15 นี่ก็คลิกนะครับ อันนี้พี่ปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือกด F3 ปิดตรงนี้ไปก่อน ยังไม่ได้ใช้นะครับ ใช้แค่ตัว grid กับ snap นี่ก็ จะ ง่ายแล้ว ต่อไปใช้คำสั่งไลน์เหมือนเดิม จะมาคลิกตรงนี้ก็ได้หรือกด Space Bar 1 ครั้ง เพราะเป็นคำสั่งที่เราใช้ก่อนหน้า ก็ลากขึ้นไป 10 ตรงนี้เข้าไป 5 นะครับ ตรงนี้จะนับช่องก็ได้ว่ามาเท่าไหร่ ได้หมดนะครับ หรือจะสร้างวงกลมก่อนก็ได้แล้วแต่นะครับ โอเค ถึงก็ขึ้นไป 1 ช่องนะครับ นี่ไปข้างหลัง 2 ช่องเห็นนะ ขึ้น 10เนี่ยก็คลิก อันนี้ก็เว้นไว้ก่อนก็ได้ โอเคไปอันนี้ ขึ้นมา นี่1ช่องกับอีกครึ่งช่องนะครับ ถ้าไม่ได้เราก็ คลิก 1 ครั้งเอาเมาส์ลากขึ้นไป จากนั้นพิมพ์ครับเท่ากับ 7.5 ใช่ไหม1ช่องครึ่งเท่ากับ 7.5 ก็ 7.5 enter หรือกดโอเคนะครับ กด enter นะไม่มีโอเค เดี๋ยวมันก็จะได้ระยะ 7.5 ตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้มี2วิธีก็คือลากเส้นในตรงนี้ไปก่อน ลากเส้นในพวกนี้ไปก่อนอีกวิธีหนึ่งก็คือสร้างวงกลมขึ้นมาก่อนแล้วค่อยลากไอ้เส้นนี้ไปชนกับวงกลม โอเคไหม ตอนนี้เรายังงงตรงนี้เนาะเดี๋ยวพี่ มาได้ดู ตอนนี้พี่ต้องการหาจุดศูนย์กลางของวงกลม ก็ใช้ guideline เส้น guideline นะครับ แล้วก็ แต่ว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมจะมาข้างหน้านี้ก็ได้เนี่ยข้างหน้านี้ก็คือมุมตรงนี้นั่นเองเนี่ย หรือข้างหลังก็ได้ก็คือมุมหลังสุดตรงนี้ นี่เป็นเส้น guideline ก็ คิดมาตรงนี้กด F5 เพื่อให้มันเปลี่ยนไปทิศทางนี้ เราวัดแล้วไงนี่ไง ว่าห่างจากขอบ นี้หรือว่าห่างจากขอบนี้มันอยู่กึ่งกลางครับ เท่ากับ20ดังนั้นเราก็เอามา เห็นมันขึ้นเลข20ไหมก็คลิกเลยนะครับ เราได้จุดศูนย์ ปลายของจุดศูนย์กลางวงกลมแล้วนะครับจากนั้นเปลี่ยนเป็นใช้ visible line หรือว่าเส้นจริง แล้วก็ ตรงนี้นะครับเลือกใช้ elliptical นะครับ นี่คลิกตรงนี้ก็ได้หรือพิมพ์ I แล้วกด enter ก็ได้ส่วนตัวพี่จะพิมพ์ I แล้วกด enter เนี่ยดูสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ มันคือคำสั่ง ที่เราสามารถพิมพ์ได้พี่ก็พิมพ์ I enter ครับ พยายามดูภาษานะบางทีไม่ได้เปลี่ยนภาษา ก็สร้างวงกลม นี่ไม่ขึ้น เอาใหม่กด ESC ESC ก็คือ มุมบนซ้ายของคีย์บอร์ดเห็นไหม พี่เอา ให้ดูบางคนงงนะครับ นี่ ESC คือตัวนี้มุมบนซ้ายของคีย์บอร์ดนะครับ เพื่อยกเลิกคำสั่งจะเห็นว่าไม่มีคำสั่งแล้วกด Space Bar อีกทีหนึ่งเพื่อตรงนี้มาใหม่ พิมพ์ I กด Enter โอเคมาแล้ว รัศมีเท่าไหร่นี่ไง 7.5 อันนี้เขาก็บอกให้กรอกรัศมีอยู่แล้วนะครับ เราก็พิมพ์ 7.5 กด Enter เราก็ได้แล้ววงกลม ต่อไปเดี๋ยวเราก็ ขยับไปเท่ากับความลึก ก็คือ ความลึกตรงนี้นะครับ ก็เท่ากับ2ช่องถูกไหมเพราะมันจะเท่ากับความหนาตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยความลึกตรงนี้ เนี่ยความลึกตรงนี้ ก็คือ2ช่องก็คือ10นั่นเอง งั้นเราก็ใช้คำสั่ง copy ตรงนี้นะครับ คลิกคำสั่ง copy นะให้มันขึ้นตรงนี้จากนั้นเขาบอกให้เลือกวัตถุเราก็มาเลือก จากนั้นกด space bar หรือว่า enter หรือคลิกขวาก็ได้ นี่ จากนั้นเขาให้เลือกจุดอ้างอิงพี่ก็เลือกจุดศูนย์กลางตรงนี้ ต่อไปจะเลื่อนไปทางไหนกด F5 นี่เพื่อให้มันเลื่อนไปข้างหลัง ก็พิมพ์ระยะ10หรือดูก็ได้ว่ามันขึ้น10หรือเปล่าพิมพ์ระยะ10กด enter เราก็จะได้2อันละกด ESC ยกเลิกคำสั่ง ต่อไปเราก็มาใช้คำสั่งลาย ก็ลากมาให้ชนตรงนี้เลยนี่ อันนี้ถามว่าเอ้า มันคลิกตรงนี้ไม่ได้ทำไง ที่มันคลิกไม่ได้เพราะว่า นี่เราติดคำสั่ง snap หรือว่า F9 เนี่ย นี่ ถ้าเราปิดไปจะเห็นว่ามันไปได้ละ ถ้าเราพี่เปิดใช้ตรงนี้เห็นไหม ดูไฟตรงนี้นะ ถ้าพี่เปิดเนี่ยมันจะไปเฉพาะตามล็อกที่เราบอกว่ามันขยับ เมาส์เนี่ยขยับได้ช่องละ5มันจะไปไม่ได้เพราะงั้นปิดตัว snap ไปก่อนหรือว่ากด F9 และเปิดกด F3 เพื่อเปิดโหมด O snap กด F3 นะ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้น้องกดตรงนี้มานะ นี่ก็เลือก endpoint เลือก intersection นะครับกด extension พวกนี้นะครับที่ใช้ quadrant จริงๆก็ใช้เปิดด้วยก็ได้ นะครับ โอเค เมื่อกดใช้แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นไอ้เขียวๆอย่างเงี้ย ก็คลิกนะครับ ถ้าใคร ไม่ขึ้นในตรงนี้แต่ไปขึ้นปลายก็เอาเมาส์มาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยลากกลับตรงนี้เดี๋ยวมันจะขึ้นจุดตรงนี้ก็คลิกได้ จะไปช้าหน่อยนะครับเพื่อที่จะ ให้ ได้นะครับยังคนทำไม่ค่อยได้นะครับ กด Space Bar คลิก ลาก ว่าติดตรงนี้ทำไงเนี่ย มันคลิกตรงนี้ไม่ได้เนี่ยเห็นนะมันไม่ขึ้นมาช่วยมันจะไปแค่ตรงนี้ เราก็เอาเมาส์ไปวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ ดู ไม่ได้นะครับ ไม่ได้อย่างนี้ก็อาจจะสร้างเส้นเลยมาตรงนี้แล้วทิมออก ก็คือ เราคลิกตรงนี้เลยก็ได้ เราก็ไปใช้ทิม สั่งทิมคลิกนะครับ คลิกขวาก็ได้คลิกขวาน่าเร็วสุดละหรือกด Space Bar หรือ Enter ก็ได้พี่คลิกขวาแล้วก็มาเลือกเส้น ที่ต้องการลบก็คือเส้นนี้ เห็นนะ จริงๆถ้าให้เร็วเรามาลบทีเดียว ก็คือขีดเส้นไปก่อนแล้วค่อยมาลบทีเดียวนี่อย่างนี้ขีดไม่ได้ทำไงก็ขีดมาถึงจุดนี้ก่อนเลย เห็นนะไม่ได้นะครับ วิธีถ้าไม่ให้ติดอันนี้ทำไง มาปิดตรงนี้ครับ ปิดตัว quadrant นี่ ยังติดอยู่บ้าง โอ้ จุดตัดเส้นไม่ได้ให้เป็นไรเราสร้างเลยมาก่อน นี่มันก็สร้างเลยได้ยันนู่นเนาะแล้วก็ทิมออก โอเคงั้นก็ทิมนะคลิกขวา เลือกเส้นที่ต้องการลบ นี่นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง line ลากต่อเส้นกด ESC นะครับกด Space Bar เพื่อใช้คำสั่งเดิม อันนี้ Snap เรายังไม่ต้องเปิดนะครับอันนี้ใช้ ตัว O Snap ช่วย F3 เนี่ยเร็วกว่านะครับ ไม่ต้องไออีก ไม่ต้องสร้าง ก็มีตรงนี้ ก็ ไม่ได้เราก็ลากเลยไป อย่างเงี้ยจะเห็นว่ามันไปติดอยู่ตรงนี้ถ้าเราคลิกเลยเนี่ยมันจะเส้นไปตรงนี้ก็คือพยายามหาเส้นที่มันเลยไปได้ก็จะเป็นตรงนี้ก็ได้เนี่ย ก็คลิกนะครับให้มันเลยไปก่อนเราลบได้ไง โอเค ต่อไปมีตรงนี้ มันจะวุ่นวาย โอเค เดี๋ยวเราเลื่อนตัวครึ่งวงกลมมาก่อน Copy นะครับนี่ Copy Copy แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ คลิกเลือกกดคลิกขวาหรือ Space Bar หรือ Enter ก็ได้จุดศูนย์กลางตรงนี้ยังอยู่นะเราไม่ได้ลบ ปึ๊บคลิกตรงนี้แล้วก็เลื่อนมาเท่าไหร่เลื่อนมาเท่ากับ1ช่องเพื่อให้ได้ระยะด้านหน้าเราก็เอาเมาส์มาวางไว้ ให้มันเป็นแนวนี้ไม่ใช่แนวซ้ายขวาหรือหลังครับ วางไว้ด้านหน้าแล้วพิมพ์5กด Enter ระยะมันก็จะเคลื่อนมา5กด ESC เพื่อยกเลิก ได้เส้นละก็ คลิกเอามาจุดตัดตรงนี้ ไม่ได้ทำไงให้ลากเลยมาครับแล้วคลิก โอเคเพื่อโง่งนะครับทิมก่อน เวลาทิมนะครับ สมมติว่า มันเป็นเส้นอย่างเงี้ยเราต้องค่อยๆทิมไปเรื่อยๆไม่งั้นมันทิมไม่ได้แต่ว่าวิธีแก้ก็คือเรากด delete ทิ้งไป นี่พี่ทิม ตัวไหน นี่ไม่เกี่ยวอันนี้พอเส้นเห็นว่าครึ่งวงกลมมันคือเส้นนี้ เดี๋ยวพอเราไป คลิกแค่เส้นมันขาดกันตรงนี้มันจะลบไม่ได้วิธีก็คือเราก็เลือกเส้นแล้วกด delete เอานะครับ โอเค จะมีเหลือแค่2เส้นละไม่ยากนะครับ นี่ก็ไป กด ESC กด Space Bar เพื่อใช้คำสั่งเดิมหาจุดตัด เสร็จละนะครับ นี่ก็ทิมทิ้ง ต่อไปจุดศูนย์กลางของจะมีเส้นตั้งขึ้นไปนี้ตรงนี้ แล้วขึ้นไป ได้ละนะครับ ไปนะครับ ก็คือ ตัวจุดศูนย์กลางวงกลม เดี๋ยวพี่ปิดตัวนี้ก็หรือว่ากด F3 แล้วกด F9 นะครับ F9 ก็คือเปิด snap ขึ้นมา ใครจำได้ก็จะใช้คล่องมากครับกดคีย์ลัดอย่างเดียวไม่ต้องมามัวคลิกตรงนี้ครับ กดตัวนี้นะครับพิมพ์ I กด Enter ก็ นี่ จริงเราสามารถเอาเมาส์มาวางไว้ได้เลย แต่ถ้ากลัวพลาดนะครับอาจจะใช้ guideline ก่อน guideline นะครับ เส้น นี้ก็คือขึ้นมา1ช่องแล้วก็ไปทางซ้ายอีก1ช่อง ก็คลิกจากข้างล่างขึ้นมา1ช่องหรือว่า5เนี่ย คลิกนะครับแล้วก็ไปทางซ้าย1ช่องคลิกเราก็จะได้จุดศูนย์กลางมาแล้ว เอ๊ะของพี่ไปผิดเส้นป่ะเดี๋ยวพี่ขอ delete ก่อนนะครับ เหมือนมันไม่ได้ขึ้นข้างบน ปึ๊บ อ๋อ ต้องกด F5 เพื่อมันเปลี่ยนแนวนะครับ5กด F5 อีกให้มันเป็นแนวนี้ โอเคได้ละก็ได้จุดเดิมอยู่ดีนะครับ ไปก็ ฝั่งนี้นะครับก็ ขึ้นหรือไปข้างล่างก็ได้แล้วก็ขึ้นอย่างนี้ ในจุดเราก็เปลี่ยนเป็นเส้นจริง ใช้วงกลมหน่อยเริ่มจากข้อ พิมพ์ I กด Enter ระยะเท่าไหร่ รัศมีเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งถูกไหมตรงนี้ครึ่งหนึ่ง ตรงนี้นะครับครึ่งช่อง ครึ่งช่องก็คือ 2.5 เราก็พิมพ์ระยะ 2.5 นะครับ มันของพี่จะค้างอ๋อพี่ยังไม่ได้คลิกอันนี้นะ ถ้าไปคลิกจอนี้ปุ๊บ เนี่ยพอมาขยับมันขยับไม่ได้เราต้องมาคลิกที่ตัว Autocad ก่อนพิมพ์ 2.5 กด Enter ได้ละ หายไปนะ ไม่นะครับ 2.5 กด Enter ใช้คำสั่งเดิม กด Space Bar ทีหนึ่ง กด I พิมพ์ I กด Enter ก็สร้างพิมพ์ 2.5 กด Enter ได้มาละนะครับ แค่นี้ ต่อไปนะครับ เราจะวาดเส้น Center Mark Center Line นี้เราอาจจะมาปิดไฟนะครับ ตัว Guideline ไปก่อน แล้วก็ใช้ตัวเส้น Center Line นะครับ ใช้ก็ ถ้ามันติดอย่างนี้ทำไงก็ปิดตัว snap ทิ้งไป จำได้ไหมก็คือกด F9 ปิดทิ้งไป แล้วกด F3 เพื่อเปิดไฟตัวนี้ใช้ O snap นั่นเอง นี่ก็มันจะขึ้นมาตรงนี้แล้ว ที่ใช้นะครับเอาเมาส์มาวางตรงจุดศูนย์กลางก่อน แล้วก็นี่มันจะขึ้นเส้นปะสีเขียวมา ตรงนี้มันจะขึ้นได้เราต้องเลือกใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ Extend นะ Extend ต้องติ๊กใช้ก่อน มันเป็นตัวช่วยนะเนี่ย ก็เอาประมาณสักครึ่งครึ่งตรงนี้นะ ลากยาวเลย ก็อันนี้ก็เหมือนกันเอามาคลิกไว้สักครึ่งหนึ่ง โอเค กด space bar อันนี้ก็เหมือนกัน เอาเมาส์มาวางตรงนี้ก่อน งั้นก็ลากขึ้นไป ฮึบลากลงมา คลิกนะครับ โอเค มันไม่เป็นทำไง ก็ เลือกเส้นก่อน จากนั้นนะครับ คลิกขวา อันนี้จะเอาให้จุดศูนย์กลางมันตรงกันก่อนก็ได้ ก็คลิกให้มันขึ้น2เส้น อันนี้ก็ขยับ ไปไว้ตรงกลาง อันนี้ก็ขยับ ก็คือคลิกที่จุดสี่เหลี่ยมนะแล้วก็ขยับเลือกไปไว้ตรงกลาง ได้กึ่งกลางกันแล้วก็เลือก คลิกขวา เลือก property ตรงลายท้ายสเกลนะครับ ลองปรับเป็น 0.1 ดู กด enter ได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็เลือกกด copy นะครับ เลือกจุดศูนย์กลาง ที่จะเอาไปไว้ตรงนู้น นี่ไปไว้ตรงนี้ ก็เลือกจุดศูนย์กลางคลิก ก็ได้ละ ตรงนี้เส้นนี้พี่ลืมลบ คลิกเลือก ปึ๊บนี่เรียบร้อยนะครับ เห็นข้อนี้ก็เสร็จให้ก็ไปที่ layout นะครับ ปรับกระดาษเป็น ตัวโมเดลนะครับ คลิกที่ลูกกลิ้ง2ครั้งก็ได้นี่ ดับเบิลคลิกที่ลูกกลิ้ง2ครั้ง มันจะซูมให้ หรือคลิกตรงนี้ก็ได้ ถ้ากดลูกกลิ้งค้างมันจะเป็นการเลื่อนตรงนี้ หรือใครจะมาใช้มือตรงนี้ก็ได้ ได้เหมือนกัน หรือกดลูกกลิ้งค้างนี่ได้หมดนะ อยู่ที่ความถนัดเลยนะครับ นี่พอถูกใจแล้วก็คลิก เปลี่ยนจาก paper เป็นโมเดลเป็น paper ก็ โอเค มันยังไม่ค่อยกลางเท่าไหร่พี่ก็คลิกเลือกใหม่ ไว้ตรงนี้แล้วกัน คนที่ทำนะครับ คนที่ทำแล้ว มันไม่ขึ้นที่ Layout 1 แสดงว่าตัวกรอบ Template เนี่ย เราไม่ได้สร้างจาก Viewport นะครับ ซึ่งวิธีการสร้าง Template พี่ได้ทำวิดีโอสอนไว้แล้วไปดูได้นะครับ โอเค อันนี้ก็กด save ไป อาจจะกดแก้งาน แก้สเกลตรงนี้ แก้ชื่อก็เป็น exercise 2-7ใช่ไหมข้อนี้ก็ถูกแล้ว แต่เวลาพอตนะครับ เวลาพอต จริงๆก็จะมีรูปเครื่องปริ้นตรงนี้ ได้เลย หรือเขาจะมาที่ตัวไฟล์ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกที่พอตตรงนี้ เลือกตรงนี้ เอาเมาส์มาวางไว้ตรงเครื่องปริ้นปริ้นแล้วก็ไปเลือก plot ก็ได้เมื่อกี้เจอไหมครับ รูปเครื่องปริ้นนี้ก่อนแล้วก็ไปเลือก plot ตรงนี้ได้หมดครับ เอาที่สั้นที่สุด ทีนี้จะเห็นว่ามันเลือกตัว PDF ให้เลยเนื่องจากตัว template เนี่ย พี่ทำไว้ตัว PDF คราวนี้มันไม่ต้องไปปรับอะไรเลย กด preview ดูก็เรียบร้อยเลย นะครับง่ายมากนะครับถ้าเราไปทำ template ไว้ก่อนแล้ว ทีนี้จะเห็นว่ามันเป็นสีสีอยู่ เป็นสีสีนี่ วิธีแก้ก็คือ แบบจริงๆมันไม่เป็นสีให้เราไปเลือก monochrome ก่อนตรงนี้ monochrome คลิก preview นี่ นะครับ หรือบางคน ต้องการก็คือไม่มี template แต่ต้องการจะ save ก็มาเลือกตรงนี้เป็น Windows ก่อน นะครับ ตรงนี้นะครับเลือกเป็น Windows นี่ คือมันอยู่ที่โมเดลนะ อยู่ตรงนี้ก็ได้อ่ะ ก็มาคลิกเลือกกรอบ ที่เราจะ Windows คลิก Center มันก็จะขึ้นมาให้กรอบที่เราเลือกนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยก็กดเซฟได้เลย โอเคนะครับ วิดีโอนี้ เอาไว้เท่านี้นะครับเมื่อกี้พอร์ตจะมาเลือกหน้าโมเดลไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ทำให้ดู ไปที่พอร์ตนะครับตรงนี้ก็เลือก Windows แล้วก็มาเลือกตรงนี้ก็ได้ ฮึบนี่เอาประมาณนี้แล้วกันคลิกตรงนี้ให้มันอยู่กึ่งกลาง preview ดู แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ โอเค วิดีโอนี้ไว้เท่านี้นะครับยังไงฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับที่ใช้โปรแกรม Autocad หรือว่าคนที่เรียนนะครับ ฝากกดไลค์ ช่องให้พี่ด้วยนะครับกดไลค์วิดีโอให้ด้วย วิดีโอนี้ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ